อ่าตามไปยาวใช่ไหมครับ
ไปถึงนู่นเลยอีวันโนยังนวางวจีหมดเลย
เพราะฉะนั้นตัวกวาจีก็ มันก็มีผลกับบางทีมันก็ต่างต่างกันกับอ่ากวาจีนวาหรือพอไปถึงอิวันโนยันวาเราก็จะมีว่ากวาจีกับนวาต่างกันอย่างไร นะกวา
อืมดีจัง อาจารย์คะเรื่องกวจีกับวาเนี่ยกวจีมันน้อยกว่าไหมอาจารย์ หรือว่า
กวาจีมันเหมือนกับว่า อ่ากวา จีนวามันเหมือนกับมันมีความ
แล้วก็มีนวาอีก
อ่ามันมีเหมือนกับ เชิงมันไม่เหมือนกันเนี่ยกวาจีกับวาวานี่อ่าโดยเฉพาะมีสองรูปเท่ากวาจิ มันจะมีรูปเดียวอ่ะ หมายถึงตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสมมติว่าเป็น กวาจิคือไอ้ที่ทำก็คือในในบางอุทาหรณ์มันก็เข้าใจว่าอ๋อในบางอุทาหรณ์ที่ทำก็คือทำ นะครับแต่ถ้าเป็นวาปุ๊บเนี่ย มันจะมองอีกแง่มุมหนึ่งว่าเหมือนกับวิเศษกริยาวิเศษว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ นะครับอย่างเนี้ยอ่า อันนี้เขาเรียกว่าลักษณะของวาศัพท์เพราะฉะนั้นวาศัพท์ในที่นี้อย่างเช่นยัตยัตสินทริยาอ่า
ค่ะ
อะไรนะในในวาปโรสารูปา
อ๋อจากขุนทริยัง
อ่า
ที่อาจารย์บอกว่ามันมี
วาโรสารูปาก็อย่างจัตตาโรเม
มีแยก
อ่าจัตตาโรเมจัตตาโรอิเมทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อันนี้ลักษณะของวาวาศัพท์ นะครับ
มีให้เลือก
อ่ามีตัวเลือกมีออฟมีเหมือนตัวเลือกอ่ะ นะครับแต่ถ้าเป็นกวาจีปุ๊บอ่ะในในอุทาหรณ์ในบางเขาจะเน้นไปในบางอุทาหรณ์นะแต่ไม่ได้เน้นว่าได้ก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็จะไม่ได้เน้นตรงนั้นอันนี้ลักษณะวา เนาะ
อ๋อเข้าใจละ
เพราะฉะนั้นกวาจีกับวากวาจีนี่มีรูปเดียว
อย่างเช่นพันธุเสวะเนี่ย
อ่ามีรูปเดียวใช่ไหมครับ
ก็ก็คือ ทำอย่างนี้แหละแต่ว่ามีรูปเดียวนะ
อ่า อ่าเอกรูกวาจีนวาจะเอกัตถาเยภูเยเนกรูปกา วาจีนวาจะวาจีนวาจะเอกัตถาเยภูเยเนกรูปกา
แปลว่ากับวจีกับนวานี่เหมือนกันเหรอคะอาจารย์
อ่าไม่ไม่เหมือนกัน คือวาศัพท์นี่มีสองรูป
อืม
นะครับอ่ากวาจีนวาจะเอกัตถาเยภูเยนะเอกรูปกาส่วนวาศัพท์นี่ วิภาษาไม่แน่นอน อ่ามีสองรูป ก็พูดง่ายว่ากวาจิรูปเดียวกวาจิกับนวามีรูปเดียวอุทาหรณ์นะรูปอุทาหรณ์รูปเดียว อ่าแต่ว่ามันมีน้อยเขาจะมองไปในในบางที่เท่านั้นในบางอุทาหรณ์เท่านั้นส่วนวาศัพท์นี่เขาไม่ได้เน้นลักษณะนั้น วาศัพท์นี่เน้นวิธีการ อ่าเน้นวิธีการว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันก็เลยมีสองรูปอ่ะ นะครับอย่างเนี้ย มีสองรูป
แล้วนวาล่ะคะ
อะไรนะครับ
นวา
นวาเหมือนกับกวาจิ เหมือนกวาจินะครับ
อ๋อ
นวาเหมือนกวาจิเพราะฉะนั้นกวาจินวาเนี่ย นะครับมีความหมายเท่ากัน นะครับอย่างเนี้ย แต่มันคนคนละสถานะกันนะมันมันลงวิภัตติไม่เหมือนกันอย่างนี้ นะครับ
ค่ะ
ส่วนกวจีใน ที่ท่านบอกใน กัจจายนะในกวจีติกัสมาทำไมจึงใส่กวจีสามเข้ามา ก็เพื่อ นะเพื่อห้ามตัวอย่างในเพื่อห้ามการเป็นอสวนะในตัวอย่างเป็นต้นว่ายสินทริยานิ แสดงว่าที่ไม่ทำมีมากหรือมีน้อยกว่าครับ
เยอะ
มีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นกวจีตัวนี้มันไปบังคับในตัวที่ทำ เพราะฉะนั้นตัวอุทาหรณ์ที่ยกเว้นน่ะ มีเยอะหรือมีน้อยครับ
เยอะค่ะ
เยอะกว่า ดูจากคำว่ากวจี เพราะกวจีในบางแห่งในบางอุทาหรณ์นะ อย่างนี้นะครับ
แปลว่าที่ให้ทำมันน้อยใช่ไหม
ที่ให้ทำน้อย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอันนี้เป็นมันเป็นเหมือนกับกวจีอุทาหรณ์ก็อุทาหรณ์กิ่งอุทารณะอุทาหรณ์ที่ ที่ไม่ทำอ่ะนะครับมันก็มีมากอย่างเช่นยัตสินทริยานินะครับไม่เป็นยัตเสนทริยานิ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นการทำตัวรูปด้วยกวจาสนารุเตนี่ไม่ต้องเห็นอีแล้วต้องจะต้องเป็นเอตลอด นะครับตถูปมังไม่ต้องเป็นตโทปมัง นะไม่ต้องเป็นตโทปมัง เพราะนั้นก็คือทีฆะอาจจะมากกว่าเนี่ยเนี่ยตถูปมังตถาอุปมัง
ค่ะ สูตรที่จะเรียนต่อไป
นะครับเพราะฉะนั้น สูตรนี้มีน้อยหรือมีมากครับ
มีน้อยค่ะ
มีน้อย
วจีแปลว่าบ้าง
นะอปะกวจีก็คือในบางดาวก็คืออปะวิสยะสูตรเนี้ย
กรุณา
อปะวิสยะมีวิสัยน้อย อปะวิสยะสูตรนะครับ ไม่ใช่มหาวิสยะสูตร นะครับนี่เราก็ก็ให้เข้าใจตรงนี้เวลาเราทำสนธิเราก็ ทำมันไม่จำเป็นต้องเจอแบบนี้ปุ๊บจะต้องทำด้วยกวาจาสนางรุเตนะครับเนี่ยมันมันข้อยกเว้นมันมีมากกว่างั้นนะครับเนี่ย ครับ
ก็คือถ้าเราผ่านสูตรนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเจออีกสูตรหนึ่งอันนั้นก็คือเปรียบเทียบกันว่าอันนั้นจะเป็นวิธีที่
ใช่ครับ
ทำมากกว่าหลังจากที่เราลบสระหน้าไปแล้ว
อ่าอาจจะเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องดูเวลาเราไปเรียนบาลีจริงๆก็มันก็จะเป็น เป็นเวทีให้เราได้มองเห็นว่าสูตรไหน มีใช้มากนะเราก็เวลาเราไปแปลธรรมบทไปแปลชาดกหรือไปแปล พระไตรปิฎกนะครับสมมติเราตั้งใจว่าชาตินี้จะแปลพระไตรปิฎกให้ ให้หมด ยกเว้นที่แปลไม่ได้นะครับ ยกเว้นที่แปลไม่ได้คือยกเว้นทั้งหมดเลย นะครับ นะครับยกเว้นที่แปลไม่ได้ ก็ลองดูนะครับตัวที่ท้าทายจริงๆคือไม่ใช่ไวยากรณ์ไวยากรณ์นี่ เป็นเป็นเหมือนกับเป็นแพเป็น เป็นอะไรนะเป็นเรือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้เราข้ามมหาสมุทรคือพระไตรปิฎกได้เพราะนั้นตอนนี้เรากำลังต่อเรืออยู่นะ ต่อเรือต่อแพอยู่กำลังผูกเรือผูกแพอยู่อ้าวตายแล้วตอนนี้กำลังผูกอยู่อายุจะถึงร้อยแล้วทำยังไงเอ่ยนะครับ <laughs> ก็ ก็ ก็ไม่ต้องทำไงก็ก็ ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่มีโอกาสก็ลองไปเอาขาจุ่มๆลงในมหาสมุทรบ้างก็ดีนะครับ
คือกวจิคือกวจิอ่ะถ้าทำทำบ้างทำบางคือถ้าไม่ทำมันก็จะทำอย่างอื่นไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าวาเนี่ยคล้ายๆกับต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้อ่า
ใช่ครับ
แล้วพอบางทีก็ต่อบางทีก็ไม่ต้องต่อ
วามันมันไปเน้นวิธีการ ส่วนกวาจีไปไปเน้นตัวไปบังคับตัวอย่าง ว่าตัวอย่างที่ทำเนี่ยน้อยมันมันไปเพราะมันมันสามารถใช้ด้วยกันได้ทั้งวาทั้งกวาจี
เขาก็จะไปเหมือนว่าเขาเขาไม่เอาเป็นเอเป็นอะไรเขาก็จะทำอาจจะเป็นทีฆะเป็นอย่างอื่นไปอะไรใช่ไหม
ครับ
อาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าถ้าพูดถึงวาปุ๊บเน้นอะไรนะก็เน้นแบบวิธีการน่ะใช่ไหมครับวิธีการไม่แน่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวาจะมีวิกัปจะเห็นว่าวาวิกัปปะโดยไม่แน่นอนเราจะแปลอย่างนั้นน่ะ
วิธีการ
หรือก็ไม่ก็วาศัพท์เป็นวัติตาวิภาษาไปเลยอ่ะนะครับ อ่ะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
ตรงตรงอุปอิขามันการการแปลยังไงนะที่ว่าอิขามันเขาอุเบกขา
อีกขานี่
มองยังไงนะ
เป็นการ มองการพิจารณาการใช้ปัญญา พิจารณาโดย โดยความเหมาะสม อันนั้นมันมันก็ ก็คือการวางเฉยไหมนะครับพิจารณาโดยไม่ไม่เอนไปในทางโน้นทางนี้
ผ่าน ผ่านผ่านปัญญาด้วยไง มองใกล้ชิดแบบว่า
อ่าเพราะฉะนั้นอุเบกขามันจึงบางทีมัน
เข้าใจเข้าใจรอบด้านเลย
อ่าอุเบกขามันองค์ธรรมมันจึงไม่บางทีมันก็หมายถึงว่า ปัญญาก็ได้นะครับ